นี่ไงเราเจอกันแล้วน้องนุ๊กครับ
เสบียงไว้ก่อน
โอ๊ย
เสบียงไว้ก่อน
โอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย
ต้นผลสีฟ้าเนี่ยกินแล้วมันจะเพิ่มไอ้พวกน้ำครับพวกเวลาเรา dehydrate เนี่ยเรากินได้
กินต้นนี้แล้วเพิ่มน้ำเหรอเก็บไปกินตอนกลางคืน
น้ำน่ะเออ
เฮ้ยมันเหมือนมันจะไปบ้านว่ะข้างบนกูเห็นอยู่4ตัว
ถ้าเราล้มไอ้นี่ได้เราก็จะได้เข้าหมู่บ้านละ
ผมแทงให้ผมแทงให้
ดูเอาดูเอา
โอ้ยจะตายจะตายหน้ามืด
บอสบอส
จับน้องมากดนะครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาสู่ episode ที่เท่าไหร่นะครับพี่บอส
episode ที่เท่าไหร่วะพี่เพชร
โอ้ยมาเยอะแล้วครับพี่ episode ที่70แล้วครับตอนนี้
เฮ้ยเกินไป
สำหรับจับน้องมากด episode นี้นะครับเราจะทำเป็น season และกันเราจะ run ทั้งหมด 4 EP เราติดใจกับการเล่นเกม The Forest มากๆนะครับผมตอนนี้เรียกได้ว่าเราก็กำลังค่อนข้างที่จะเทพทีเดียวในตัวโลกของเราใช่ไหมครับพี่เพชร
ในโลกที่เราคิด
ใช่ครับผมเราก็พอตัวนะครับพี่
โลกที่เราคิดไปเองอะ
ใช่
โลกนี้เราเทพมาก
โลกมโน
เราก็เลยเหงาครับวันนี้เราก็เลยชวนน้องคนหนึงนะครับมาเยี่ยมโลกของเรานะครับผมน้องคนนี้ก็มีชื่อว่าน้องนุ๊กครับสวัสดีครับน้องนุ๊กครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
น้องนุ๊กจ๋าน้องนุ๊กปกติน้องนุ๊กเล่นเกมอะไรบ้างจ๋า
เล่น GTA เป็นส่วนใหญ่ค่ะ
เล่น roleplay หรือเล่นยังไงจ๊ะ
เล่น roleplay ค่ะ
นี่เสียงหนูเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วเสียงเซ็กซี่ขนาดนี้ค่ะ
<laughs>
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
เล่น Forest ไหมครับผม
เสียงน่ารักเสียงน่ารัก
ไม่ไม่เคยเลยค่ะ แต่ว่าเคยดูอยู่
ถ้าเสียงหนูน่ารักขนาดนี้พี่รักได้ไหม
อุ้ย <laughs>
<coughs> ไปครับไป
นะครับ
ไม่มีใครเล่นกับกูเลยสองคนปล่อยกูนิ่งเงียบเลยเมื่อกี้
จริงๆนุกเขาจะนั่งเครื่องไปภูเก็ตกับพี่แต่พวกเราไปสอยเครื่องบินก่อนเพื่อจะได้มาช่วยพวกเราในหมู่บ้านใช่เดี๋ยวเราต้องไปรับที่จุดเครื่องบินตกก่อนครับพี่
เครื่องบินตก เดี๋ยวต้องไปรับน้องนุ๊กก่อนไป
ถ้าตายแล้วเป็นไงอะถ้าตายแล้วเกิดใหม่เหรอ
ถ้าตายแล้วมันจะมาเกิดที่เครื่องบินเรื่อยๆครับ
นั่นไง พี่เราโดนดักหน้าว่ะ4 ตัว
ไทกานารุมิ ดูเหมือนเราจะเคยเจอกันมาก่อน
นะครับ
น้องนุ๊ก
หัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่า
รอก่อนนะครับผม
ค่ะ
รอก่อนนะครับรอก่อนนะครับ
ขอยกพวกตีกับคนป่าแป๊บนึงนะฮะบอสพี่ปัดไปรับน้องนุ๊กก่อนเดี๋ยวพี่ขอไปตามไอ้นั่นก่อน
โอเคเดี๋ยวผมไปรับเดี๋ยวผมไปรับ
เดี๋ยว
ขอต้มชาบูกินแป๊บนึงนะครับเลือดผมจะหมด
ไม่เห็นกวางด้วยเว้ยเห็นอะ เห็นอะไรไม่รู้มาพี่หนูวิ่ง
อ้าวชิบหายแล้ว
เดี๋ยวพี่ไปช่วยเองนุ๊กไม่ต้องห่วงค่ะ
ไป
ไปพี่กำลังวิ่งไปแล้ว นี่ไงเราเจอกันแล้วน้องนุ๊กครับ
เสบียงไว้ก่อน
โอ๊ย
เสบียงไว้ก่อน
โอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย
ตกใจ ทำไมนุ๊กหนวดเฟิร์มขนาดนี้
เอาเอาว่าเป็นผู้ชายเหรอ
ใช่
ใช่นุ๊กเป็นผู้ชาย
ค่ะ
เฮ้ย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  คนป่าเราอัปเกรดแล้วว่ะ
เป็นไอ้พวกหน้าหนังคนเลยใช่ปะ
มัน มันเป็นตัวสีขาวแล้วอ่ะ
<laughs> นุ้งงงมาถึงปุ๊บหิ้วอันนี้กลับเป็นคนละตัวแล้ว
มาถึงปุ๊บแบกศพเลยอ่ะอย่างโหดโอเค
ใช่ใช่
บอส
ครับ
บอส
<laughs>
พี่ทำอาหารให้น่ากินไหม
คุณบางคนไม่มีความน่าแดกอะไรทั้งสิ้น
จากที่น้องนุ๊กเห็นนะฮะว่าเครื่องบินตกมาปุ๊บคนป่าก็รุมเลยคือที่เนี่ยคนป่าดุมากพวกผมแบบสร้างแคมป์ที่นี่แล้วอยู่ไม่มีความสุขเลยก็คือบุกกันตลอด
อือฮึ
EP เนี่ยพวกผมอยากจะสร้างแนวป้องกันก็คือเอาของมาคราฟอาวุธเตรียมไว้พวกระเบิดขวดอะไรต่างๆเนี่ยพวกเราอยากเอามาทำอาวุธไว้ไหนๆน้องนุ๊กก็เครื่องบินตกในป่าละอยากให้มาช่วยกันหาของเนาะ
อืม ได้ค่ะ
ได้ครับผม พวกนี้เป็นอาวุธที่เตรียมไว้ครับเลือกได้ตามความถนัด
มีธนูมีหอกมีค้อน
อันนี้ก็ได้
โอเค
อันนี้นะครับเราก็จะไปดูตามแคมป์ที่โดนบุกก่อนหน้านี้นะฮะเพราะแคมป์พวกนั้นอ่ะมันจะมีคนเดินทางอยู่มันก็จะแบบว่ามีของกระเป๋าเดินทางอะไรเยอะ
ครับ
อันนี้ต้องเก็บไหมเนี่ยนุกเก็บไปเรื่อยเลย
ถ้า
<chuckles>
เนี่ยพวกนี้พี่ต้องการมากเลยก็คือนุกเก็บพวกนี้มาให้พี่เยอะๆแล้วก็ขวดเดี๋ยวเราเอามารวมกันต้นผลสีฟ้าเนี่ยกินแล้วมันจะเพิ่มไอ้พวกน้ำครับพวกเวลาเรา dehydrate เนี่ยเรากินได้
อื ม
กินต้นนี้แล้วเพิ่มน้ำเหรอเก็บไปกินตอนกลางคืน
น้ำน่ะเออ
เฮ้ยมันเหมือนมันจะไปบ้านว่ะข้างบนกูเห็นอยู่สี่ตัว
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยไม่กินกันเป็นบอยแบนด์เลย
ไม่หยามไม่หยาม
โอ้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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแทงไงโอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บ
อุ้ยขนมปังพี่ขอโทษ
เดี๋ยว
โอเค
พวกผมครับเดี๋ยวพี่วิ่งกลับมาจุดนี้นะ
โอ้ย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 เจ็บเจ็บ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยขนมปัง
คนไฟบิน
ถอยมา
นี่เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่
มึงอะไรมึงอะไร
ล้านมันซะ
มึงอะไร เราไปตั้งแคมป์กันตรงข้างในป่าดีกว่าปะ
ไป
เป็นไงบ้างจ๊ะน้องนุ๊ก
สนุกดีค่ะ <chuckles>
อันนี้ผมย่างปลาไว้3หน่วยนะครับ
เหมือนพูดประชดอะ
ไม่ไม่ไม่
สนุกดี
<laughs>
ยังมียาในตัวอยู่สองขวด
เยี่ยม
มียาในตัวสองขวดแล้วมีพวกพี่ในใจมั้งไหมคะ
เฮ้ย
อ่าเล่นไปก่อน
<chuckles>
ทันทัน
แล้วไม่ตอบเลยนะได้แต่หัวเราะ
แล้วเราก็มากด C พร้อมกันที่นี่ครับแล้วก็จะไปอัดกันอยู่ในเต็นท์พร้อมกันแล้วก็จะเช้า
เฮ้ยมีคนป่าข้างหลังคนหลังคนป่า
อ้าวพี่อ้าวอ้าว
เดี๋ยว
กูกำลังจะนอนมึงอะไรเนี่ย
กดแล้ว
กดค้างนะ
อ๋อ
เห็ดกินได้ปะ
เห็ดกินได้ครับ
เห็ดอย่ากินครับ
เอามันมีเห็ดหลายชนิดครับ
เอา
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดมากินเห็ดพี่นี่น่าจะรอด
อุ้ย <chuckles> คิดดีไม่ได้เลย
ใช่เป็นเห็ดเข็มทองลูกน่ารักเชียว
<laughs>
อย่าพูดจะเห็นภาพเลยเข็มทอง
ปกติชอบเที่ยวแบบไหนคะนุ๊กลงป่าหรือทะเลอะไรอย่างเงี้ยคะ
ทะเลค่ะอุ้ยตัวเหี้ยตีได้ไหม
ไหนคะ
ตี
เฮ้ยไหนอะ
นั่นนั่นน่ะ
มาเลยครับตีมาเลย
นู่นวิ่งไปนู่นแล้ว
เนี่ยผมวิ่งตามตัวเฮียอยู่เนี่ย
นั่นกู
เอาเหรอ
ฝนจะตกอ่ะ
เฮ้ยฝนจะตกแล้วเนี่ยคนป่าตรงนี้ 3-4 ตัววิ่งผ่านไปอยู่เนี่ยมาแล้ว
อ่าเก็บ
เราเจอคนป่าเราวิ่งใส่อ่ะเรายังเถื่อน
มันเอาผมแล้วมันเอามึงเปิดก่อนเหรอ
บอสอยู่ไหนอ๋อโดนล่วงไปแล้ว
เปิดก่อนใช่ไหม
โอ้ยมีอีกตัวนึง
เปิดก่อนใช่ไหมมึงเปิดก่อนใช่ไหมมึงเปิดกูก่อนนะ
ลุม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  บล็อกอยู่บล็อกอยู่ตุยหลังมาเลยตุยหลังมันตุยหลังมัน
ปะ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 
ตรงนั้นเจอเต็นท์เจอเต็นท์ไปหาเต็นท์ก่อน
เออ นั่นแหละที่เราหา
ดูการปาหอกชวบเตะแค่เป็นไง
อุ้ยแม่นจัง
พี่คมไหมนุกพี่คมไหมตอบ <laughs> นุกบอกมึงเป็นเหี้ยอะไร
<laughs> ไม่มีอะไรเลย
ไป เราข้ามไปฝั่งนู้นอยู่
ไม่มีอะไรเลยครับคุณแม่กด
ไม่มีอะไรให้เก็บเลยเว้ย
E ครับพี่กด E
นี่ไงอ่ะ นุกเปลี่ยนชุดนี่พี่มีชุดให้เปลี่ยน เป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวกับกางเกงยีนไม่เจออะไรไม่มีอะไรให้เก็บเลยมีแต่ชุด
มีกระรอกอยู่ตรงนี้
นี่มึงพากูมาไหนเนี่ย
เอ้ย
โอ้ยตกใจพี่
เนี่ย
อ๋อเหรอโทษมันวิ่งมาหาผมมันมาแล้ว
<laughs> บอสพี่เห็นละ
มันเปิดผมแล้วมันเปิดผมแล้วเปิดก่อนได้เปรียบ เฮ้ยมันเอาว่ะเฮ้ยทำไมมันตามผมคนเดียววะ
บอสไปฆ่าพวกมัน คุณก็ไม่ธรรมดาเนี่ยบอสคุณ
เฮ้ยก็พอตัวผมอะ
มาลองกินปลาเน่าตรงนี้ครับผมลองพี่ว่ามันไม่น่าเป็นไรมากมันน่าจะเน่าไปหน่อยเดียว
จะกินข้าวหรือจะกินเราหิวอะ
อึ๊บอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
พี่ พี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปเอาเกมกันไปให้หมดเลยพวกมึงอะ
โอ้
อ๋อโทษ
<laughs>
อัลล่าเรามีคอนเทนต์แล้ว
อะไรอ่ะเจอแล้วเหรอ
เจอมิวแทน เฮ้ยมันหายไปแล้วเว้ย ไป เช้าพอดีมึงมาไอ้พวกเวนกูพร้อมแล้วเว้ย
บอส พี่ว่ามัน
หรือว่ามันหนีไปแล้ววะ
ไม่มันไม่ได้หนีหรอกมันเดินวนเป็นวงกลมไอเนี่ยมันมูฟออนเป็นวงกลมทุกตัว
ข้างบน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 ข้างบนข้างบนเจอแล้ว
โอ้ดูมันเหมือนไม่น่ามันจะวิ่งยังไงมันมีหลายขามากเลยนะบอส มันน่าจะคุยกับขาตัวเองให้รู้เรื่องก่อน นี่เราบูลลี่มัน
เนี่ยเจอหมู่บ้านด้วยเป็นไงโคตรคุ้ม
นี่ถ้าเราล้มไอ้นี่ได้เราก็จะได้เข้าหมู่บ้านละ
ว้าย ผมแทงให้
ดูเอาดูเอา
โอ้ยจะตายจะตายหน้ามืด
บอสบอส อยู่ไหนบอสบอส
ผมหน้ามืดไปเลยผมอยู่ข้างหลังผมกินยาก่อน
อยู่ไหนอยู่ไหน มียาใช่ไหมมียาใช่ไหมี
ม
เออไม่มีมาเลยพี่
โอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บโอ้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 เจ็บเจ็บ
ถอยจ้าถอยจ้า
นุกเดี๋ยวพี่จัดการเองนุกพี่จัดการเองตายไปควาย
ไป
นุกพี่เก่งไหมนุก
เออนุกว่านุกตีเยอะมากเลยนะ
ใช่ลูกบวกเยอะมากนะ
อ้าว โอ้โหจบเลย อุตส่าห์แอค
เฮ้ย เหมือนไก่เลยเสียง
ที่อยู่ไหนอะ
พี่อยู่ในใจนุกเสมอนั่นแหละ
โอ้
ได้เล่นแล้วได้เล่นแล้ว
<laughs>
อยู่นี่อยู่นี่
ได้เล่นแล้ว
อยู่นี่พี่อยู่นี่
เฮ้ยเนี่ยไงเราสิ่งที่เราหาเต็มไปหมดเลยแผนผังเจอประทัดครับเจอพลุ
มานุกมาเก็บนี้ เนี่ยเก็บให้หมดเลย3 อัน 4 อันพี่เพชรมาเก็บเนี่ยชิปคอมพิวเตอร์3 อัน 4 อันเนี่ยแต่เดี๋ยวค่อยกลับเป็นเอาของไปรวมกันตอนนี้ผมมีชิปคอมพิวเตอร์5
หิวอ่ะแป๊บนึง
อันน่ะ
ห้ามตายกันนะครับเฮ้ยใครวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ยสองตัว
โหไอตัวนี้มามองหน้า
สามตัว
นี่ไงผมเปิดก่อนเลยเนี่ย โดนธนูผมไป
คุณน่ะรอรัดก็พอ
มันจริงๆมันโดนธนูผมมันก็ตายแล้วพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมีหลายตัว
เชื่อเชื่อเชื่อ
โอ้ยโอ้ยนุกจะตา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 ย
เฮ้ยช่วยนุกช่วยนุกก่อน
โอ้ยโอ้ยไม่มียาแล้วไม่มียาแล้ว
อุ้ยเชียหน้ามืด นุกถอยไปก่อน
เดี๋ยว ถอยก่อนครับถอยก่อน เสร็จไปอีกหนึ่งธนูจะหมดยังเนี่ยบอส
เหลือกี่อันวะ เหลือ15 ดอก ไหวไหมนุก
ไหวไหว
เฮ้ย15 ดอกอะนะ
ได้อยู่
ไม่ใช่ได้อยู่
<laughs>
ไปถึงอาจจะไปยิงคนป่าไปเนี่ยไหวหรือเปล่า
ไหวไหวสิ
อ๋อโอเค อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้นะครับผมคือว่าตอนนี้เรามาไล่เก็บของตามหมู่บ้านของไอ้พวกคนป่าอะไรพวกนี้เสร็จแล้วไอ้พวกบูสพวกชิปคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้เราเพื่อเราจะเอาไป craft ระเบิดกับ craft อาวุธนะครับหลังจากนี้เราจะไปตุนพวกไม้พวกเศษไม้อะไรพวกนี้นะครับเพื่อที่เราจะทำอาวุธเพื่อ EP ต่อไปเราจะไปบุกหมู่บ้านคนป่ากันนะครับ
เอาไว้แบบในเนี้ยเราเดินเล่นในแมปได้แบบไม่มีใครอยู่กับเราแล้วอะ
เราเดินเล่นแบบไม่มีคนป่าวิ่งกับเราอะรอบหน้า
เดี๋ยวขอครบเพลิงแป๊บนึงนะ
ขอคบพี่ขอคบนุกได้ไหม
โอ้ยโทษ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 
อุ้ยอะไร
โอ้ย
อะไรเฮ้ย
โทษโทษ
เนี่ยตัวอิจฉาในละครเลยเนี่ย
โทษ
นี่มัน
โทษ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 
โอ้จามกลางหลังเลยเมื่อกี้
<laughs> อันนี้เราต้องไปบ้านหลังไหนอะ
มันมืด
บ้านเราสีอะไรสีน้ำเงินป่ะ
ไป ปา
สีน้ำเงินครับ
บ้านน้ำเงินบ้านน้ำเงินบ้านน้ำเงินครับ
โอเคกลับไปบ้านไม่เหลืออะไรแล้วไอ้เหี้ยโดนคนป่าล่อไปหมด
เริ่มเกมใหม่เริ่ม
พี่นอนแล้ว
สีแล้วสีแล้ว
กดน้ำเงินสีแล้ว
คือตอนนี้เรากำลังจะไปเก็บไม้นะครับผมมาเพื่อที่จะคราฟอาวุธนะครับ
เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้นี่มาไ
ใคร
โอ้ย
ยูแตน
อ้สัตว์ประหลาดนี่มา
มือหลายๆอันน่ะ
ไอ้หลายมือ
เคลียร์ตัวน้อยก่อนเคลียร์ตัวน้อยก่อน
ขอประเดิม
โอ้ย โอ้ยหน้ามืดโอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย
เอ้ยนุก ช่วยนุกใครพี่เพชรพี่เพชรช่วยนุกก่อน
หน้ามืดหน้ามืดหน้ามืด
กำลังไปแล้วกำลังไปแล้ว อ๋อ ตายตายตายแล้วบอสตายแล้วเดี๋ยวต้องไปสปอนใหม่
นี่นะครับวันนี้ mission เราสำเร็จนะครับผมดูจากระเบิดเรานะครับโอ้โห
ครับพี่เอาระเบิดขวดมาใช่เทปหน้าเราเป้าหมายของเราคือเราจะเอากระดูกคนป่ามาทำเกาะเยอะๆพี่ซึ่งเราต้องใช้ระเบิดพวกนี้แหละไปเวทมัน
โคตรเทพ
เป็นไงบ้างครับน้องนกครับสำหรับ
สนุกมากเลยค่ะ
The Forest
สนุกดีค่ะ
ชอบอะไรในเกมนี้บ้าง
ชอบอะไรหรอชอบในความแบบว่าเออได้ช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
เฮ้ย
เออมี community ด้วยเนาะนุกว่านุกชอบเกมแนว community อยู่แล้วที่แบบว่าได้คุยกับคนได้พูดกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องนุ๊กมากนะคะเทปนี้เป็นเทปที่เรารู้สึกว่าเราอยากสุภาพมากที่สุดนะ
ครับ
<laughs>
นี่ขนาดอยากสุภาพนะ
น้องนุ๊กฝากช่องทางหน่อยครับผม
ฝากเพจก็ได้ค่ะSnooker CH ค่ะแล้วก็ถ้า Facebook ก็ไปติดตามได้นะคะเป็นจนัทอักษรศรีกับ IG snook_benjanut
ครับแล้วก็ฝากเบอร์ฝากไลน์ฝากอะไรไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่จดแป๊บ
ปกติหนูก็
<laughs>
พี่เบอร์อะไรไม่ต้องแต่หนูฝากชีวิตไว้กับพี่ได้นะ
โอ้โหเหี้ย
โอ้
มาใหญ่กว่ากูเลยกูไปสู้ไงวะเนี่ย
<laughs>
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมนะครับแล้วก็ไปตามน้องนุ๊กได้แล้วตามพวกเราได้นะครับใน Peeps นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปละแล้วเดี๋ยวเราเข้าป่ากันใหม่นะครับ
ครับ
EP หน้านะครับผม